สวัสดีครับพี่น้องพ้องฝูงต่างมาดูรายการสุขสันต์นะครับวันนี้มาพบกับผมแอดแมวอีกเช่นเคยวันนี้แอดแมวจะมาพูดถึงเรื่องของการ PVP เนาะสำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่ผมอยากอยากบวกอ่ะผมอยากบวกทำไงดีง่ายๆฮะกดปุ่มตัว P ฮะกดค้างไว้มันจะเปิดโหมด PVP เปิดหัวแดงครับเขาเรียกว่าเปิดหัวแดงแต่ว่าถึงเราจะเปิดหัวแดงแล้วก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเกิดรอบๆตัวเราไม่มีใครเปิดหัวแดงเราก็ยิงไม่ได้ เข้าใจป่ะ เออ <laughs> ว่าง่ายคือเราสามารถยิงได้เฉพาะคนที่ติดหัวแดงเท่านั้น อืม ประมาณนั้นอะ เราไม่สามารถเปิดหัวแดงแล้วยิงคนที่แบบว่าไม่ได้เปิดหัวแดงไม่ได้ นะฮะ สมมติอยู่บน world ปกติใช่ป่ะ เออ แล้วเราเปิดหัวแดงไว้ คนอื่นเห็นเราหัวแดงปุ๊บแม่งเปิดหัวแดงแล้วยิงเรา เปิดก่อน เราตายห่าก่อนได้เหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้น อ่า เกมนี้ คือไม่ใช่ว่าเปิดหัวแดงแล้วไล่ฆ่าคนได้เลยไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่อยากจะ PVP ก็ นั่นแหละ ก็จะมีโซน PVP ให้ก็คือจะเป็นโซนเนี้ยฮะ เป็นแบบเหมือน Guild War War Clan อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ โอเค ก็ PVP ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะเปิดหัว PVP ก็จะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไร เก็บ Echo Stone เพื่อเอามาใส่เครื่อง เครื่องชำระล้างตรงนี้ฮะ อืม เวลาเราได้ Echo Stone ฮะ ที่เป็นระระดับสีทองหรือระดับระดับอ่าตำนานเนาะ เรามาใส่เครื่องเนี่ยมันจะได้เพชรสุ่มกาชาประมาณสองร้อยเพชร แต่ทีนี้คือมันก็จะมีคนแบบว่ามาตีบ้านเราได้เหมือนกัน นอกจากผีก็มีคนมาตีบ้าน เปิดหัวพีพียิงกัน เพื่อแย่งเม็ด Echo Stone เนี่ย หรือเม็ดสุ่มกาชาเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับโหมด PVP กด P ค้างไว้จะเปิดหัว PVP นะครับ อย่าลืม แบบนี้ บ๊ายบาย see you ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป